สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำน้ำเขียวแบบง่ายๆเนาะในฉบับของผมนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูสูตรดูวิธีทำแล้วก็วิธีการเลี้ยงไรแดงไปพร้อมกันเลยครับว่า มันจะมี วิธีการยังไงบ้างแล้วก็มีวิธีการรักษาดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับสาหร่ายคลอเรลล่ากันก่อนครับสาหร่ายคลอเรลล่าหรือน้ำเขียวเนี่ย จริงๆมันคือพืชหนึ่งชนิดนะซึ่งมีขนาดเล็กมากประมาณ 10-2 ไมครอนเนาะก็แล้วแต่ชนิดเนาะส่วนคลอเรลล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกี่ไมครอนเนาะก็ลองไปอ่านในวิกิพีเดียเองนะครับ ก็มันจะมีข้อมูลอยู่นะครับ ผมก็จะไม่พูดถึงตรงนั้นก็แล้วกันเนาะ คลอเรลล่าเนี่ยน้ำเขียวมันคือพืชใช่ไหมครับความต้องการของพืชนะครับก็เหมือนกับเราเลี้ยงไม้น้ำในตู้นะมันก็ต้องการธาตุหลักธาตุรองแล้วก็ สารอาหารต่างๆที่เหมือนกับต้นไม้นะครับก็เหมือนอารมณ์เหมือนเราเลี้ยงตาไคร่ครับก็อารมณ์นั้นเลยเนาะก็เราจะให้สารอาหารพวกนั้นนะให้แก่น้ำเขียวนะครับ น้ำเขียวมันก็จะกินพวกนั้นมันก็จะขยายตัวแล้วมันก็จะสีเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการทำนะก็ให้เราเตรียมภาชนะบรรจุน้ำนะครับกี่ลิตรก็ได้แต่ในที่นี้ผมใช้ประมาณ40ลิตรนะครับก็ขั้นตอนการทำน้ำเขียวก็จะมีกากน้ำตาลนะกากผงชูรสหรือกากน้ำตาลก็ได้นะครับก็ส่วนตัวผมใช้อามิหรือกากผงชูรสนั่นเองแล้วก็ มีปุ๋ยอันนี้เป็นสูตรเสมอนะครับก็จะใช้เลข13 13 15 15 16 16ก็ได้ขอให้เป็นเลขตอง3ตัวเนาะก็จะเป็นสูตรเสมอนะครับ ส่วนอีกตัวก็จะเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับก็อัตราการใช้นะครับก็จะเป็นแค่1ช้อนโต๊ะเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมผสมเพิ่มเติมมาหรือจะใครจะไม่ใช้ก็ได้เนาะอันนี้เป็นปุ๋ยรวมจุลธาตุนะครับที่ผมผสมขึ้นเองแล้วก็ใช้ในตู้แม่น้ำด้วยเนาะก็ใช้ในบ่อในฟาร์มนู่นด้วยนะครับก็ การใส่ก็จะใส่อย่างละ1ช้อนโต๊ะนะครับอามิ1ช้อนโต๊ะนะครับ1ฝาตรงเนี้ยผมตวงแล้วเท่ากับ1ช้อนโต๊ะพอดีนะครับ ก็จะใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะ ก็แนะนำให้ใส่แบบบนตะแกรงตรงนี้มันจะกรองแบบกากใยไปด้วยนะครับเนี่ยวิธีการใส่ปุ๋ยก็เนี่ยพูนประมาณนี้นะครับไม่ต้องแบบพูนเยอะๆเนาะในอัตราส่วนน้ำ40ลิตรที่ผมจะสอนทำในวันนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่แล้วก็ตามด้วยยูเรียอีก1ช้อนโต๊ะแค่นี้นะครับแล้วจะไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วส่วนถ้าใครอยากจะหาอะไรมาเพิ่มก็จะเป็นพวกปุ๋ยธาตุรองแนะนำให้ปุ๋ยธาตุรองแล้วก็พวกธาตุเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับธาตุหลักมันก็จะมาจากพวกยูเรียพวกนี้อยู่แล้วนะยูเรียกากน้ำตาลกากอามิอะไรพวกเนี้ยนะครับ ธาตุหลักมันจะมีเยอะนะครับ นี่แล้วก็ผมจะใส่ตัวนี้ด้วยอันนี้เป็น ปุ๋ยที่ผมผสมเองอย่างที่บอกไปนะครับจะใส่ไปประมาณ2ปั๊มนะครับ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะหรือถ้าใครเลี้ยงไม้น้ำแล้วอยากจะทำน้ำเขียวใช้เลี้ยงไรแดงให้ปลากินเนี่ยก็เอาปุ๋ยไม้น้ำธาตุรองมาใส่ได้นะผมลองแล้วใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าผมเคยลองพี่เขา ของมีนควาแพนนะครับพี่เต้ยนะครับเขาส่งไอ ซีอิ๊วนะไอ้มาให้ลองอ่ะแล้วก็ผมเอามาลองใช้อ่ะเขียวดีมากนะครับน้ำเขียวอ่ะทำน้ำเขียวดีมากเลยใช้กับตู้แม่น้ำก็ได้นะครับ คือแบบ 2 in 1 อ่ะผมเคย เอามาใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผมผสมใช้เองแล้ว ก็ประหยัดลงไปอีกนิดนึงนะครับ โอเคเดี๋ยว รอให้พวกนี้มันละลายหมดเนาะตัว ปุ๋ย สูตรเสมอเนี่ยมันจะละลายช้ากว่าเพื่อนนะครับสูตรยูเรียเนี่ยมันจะละลายเร็วเนาะก็พยายาม กรองให้มันละลายในตะแกรงพวกนี้เนาะ รอจนมันละลายให้หมดนะครับ แล้วก็ถ้ามันเหลือกากพวกเนี้ยเนี่ยเป็นกากปุ๋ยอะไรพวกเนี้ยเราก็เอาทิ้งไปได้เลยนะไม่ต้องเสียดายนะ จากนั้นเราก็จะยกถังเนี่ยเอาไปใส่ในภาชนะที่เราจะใช้เพาะเลี้ยงในวันนี้นะก็ในวันนี้ผมก็จะใช้เป็นกะละมังจุน้ำ40 ลิตรนะครับก็วัดตวงแล้วเป๊ะๆนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะให้มันกะละมังเล็กลงมาเนี่ยเราควรจะลดอัตราสูตรปุ๋ยลงด้วยนะครับก็อย่างเช่นอย่างวันนี้ผมใช้1ช้อนโต๊ะใช่ไหม ก็ควรจะลดลงมาเหลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะถ้าน้อยกว่า ประมาณ20 ลิตรเนี่ยก็ควรจะลดลงปุ๋ยลงมาแล้วนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มข้นเกินนะครับเราจะเอาไปใช้ลำบากนะครับก็อันนี้เป็นสูตรอัตราที่ผมลองใช้มานานแล้วนะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับไม่ผสมลำปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพวกนั้นผมมองว่ามันจะทำให้น้ำเขียวเราเน่าง่ายนะครับแล้วก็ไรแดงเนี่ยมันจะกินน้ำเขียวเป็นหลักเนาะส่วนใครที่ใส่ ปลาป่นลำอะไรพวกเนี้ยมันจะทำให้เกิดจุลินทรีย์นะครับก็จะเป็นอาหารเสริมให้กับ ไรเหมือนกันนะครับแต่ว่า ในผลวิจัยของกรมประมงเนี่ยเราเข้าไปอ่านได้นะมันมีเขียนอยู่ว่า ธาตุอาหารที่ไรแดงจะได้รับจากสารอาหารเนี่ยน้ำเขียวคือมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเอาไปเลี้ยงน้ำใสมันก็จะมีหลายสูตรใช่ไหมมันก็จะเป็นพวกเนี้ยหมักใหม่นะครับตัวไรแดงมันก็จะกินเข้าไปได้ใช่ไหมครับแต่ว่าสารอาหารที่มันอยู่ในตัวไรแดงเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าน้ำเขียวนะครับก็มีบทวิจัยออกมาแล้วนะครับ มีข้อมูลอยู่เยอะแยะนะครับก็ลองเข้าไปอ่านในกรมประมงนะครับ หรือตามเว็บก็ได้นะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ใช้น้ำเขียวในการเลี้ยงเพื่อจะ ให้สารอาหารจากตัวไรแดงเนี่ยมันไปอยู่กับปลาเนี่ยได้เยอะที่สุดนะครับ เวลาเราใช้เลี้ยงแบบอาหารน้ำใสเนี่ยสารอาหารที่อยู่ในตัวไรแดงเนี่ยมันจะน้อยนะครับ มันทำได้แค่แบบปลาอิ่มเฉยๆแต่ว่าสารอาหารมันอะไม่ได้เยอะนะครับ เหมือนเรากินอาหารกินเพื่อให้อิ่มแต่ว่าสารอาหารไม่ได้ไปบำรุงอะไรร่างกายเราเลยนะครับก็อารมณ์จะประมาณนั้นเนาะเราก็แค่เนี่ยทำน้ำเขียวนะครับตั้งในที่แดดนะครับ เนี่ยใส่น้ำลงไปเลย ถ้าทำสูตรผมเนี่ยทำตามได้เลยนะครับน้ำ40 ลิตรถึง60 ลิตรก็ทำสูตรนี้ได้นะครับถ้าต่ำกว่าประมาณ20 ลิตรเนี่ยให้ลดสูตรปุ๋ยลงนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยเราก็ปล่อยไว้เลยนะครับ แนะนำถ้าอยากจะทำจริงๆเนาะให้ทำทั้งหมดนะครับ7ถังเนาะก็จะทำวันละถังไปนะครับมันก็จะวนวนวนแบบเนี้ยนะก็มันมี หลายสูตรนะครับที่บอกอยู่ตามใน YouTube เนาะ ก็อันนี้จะเป็นสูตรของผมที่ผมจะมาเลือกทำในวันนี้เนาะคือมันไม่มีอะไรยุ่งยากมีแค่ปุ๋ยแล้วก็มีกากน้ำตาล แค่นี้นะครับ2อย่างนะครับ ถ้าใครเลี้ยงแม่น้ำก็เอาปุ๋ยแม่น้ำมาใส่ก็ได้แค่ปั๊มเดียวอ่ะมันก็เขียวเนี่ยเห็นไหม ทำไว้หลายๆถังนะครับมันจะวนใช้ไม่มีวันหมดเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะมีลูกไหลให้ปลากินเรื่อยๆนะความสะอาดเราก็รักษาเองได้เลยนะครับ ว่าอยากจะให้มันสะอาดแค่ไหนเราก็กรอกตะกอนอะไรออกให้หมดเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ยิ่งน้ำเขียวสะอาดตัวอะไรของเราก็สะอาดปลาไหลของเราก็สะอาดเราไปให้ปลากินมันก็สะอาดนะครับ มันก็จะไม่มีโรคอะไรติดลงไปเยอะแยะนะครับถ้าเราดูแลรักษามันเป็นประจำเนาะเนี่ยเราก็เติมน้ำนะครับน้ำไหนลดมันลดเราก็เติมนะสูตรนี้ผมก็ทนแดดทนฝนนะครับผ่านมาหลายปีแล้วทุกฤดูนะครับทั้งหนาวร้อนฝนนะครับตกยังไงมันก็เขียวนะครับนี่ เนาะเรา โอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทำน้ำเขียวเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันต่อไปนะครับว่า เราจะเก็บเอาไปให้ไรแดงเนี่ยยังไงเนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับก็ทำแล้วก็หมั่นมาคนนะถ้าไม่ได้เปิดออกซิเจนนะครับก็ให้มาคนเช้าเย็นเนาะหรือว่า ว่างเวลาไหนก็มาคนก็ได้เนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะ มาคนในช่วง เปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะก็ช่วงเย็นนะครับ นะครับวันนี้ผมก็จะมา เก็บน้ำเขียวให้ดูนะว่าเอาไปใช้เลี้ยงไรแดงยังไงเนาะอันนี้ก็จะเป็นถังเมื่อวานที่เราทำไปนะครับก็ วันนี้เป็นวันอังคารนะเราทำเมื่อวันจันทร์นะครับเราเช้ามาแล้วก็จะเอามาคนแบบนี้นะคนน้ำเขียวนะครับให้เพื่อให้ไล่แอมโมเนียเนี่ยออกไปนะครับ นี่นะครับคนไปเรื่อยๆนะครับ นี่เช้ามาอย่างน้อยเราต้องคนหนึ่งครั้งครับไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นหรือว่าถ้าใครมีเวลาก็เช้าเย็นนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนถังนี้ก็จะเป็นถังที่เราจะเก็บในวันนี้เนาะ ถ้าใครเริ่มต้นเนี่ยเราก็สามารถทำถังที่2เนี่ยในวันอังคารนะครับหรือถังที่3ในวันพุธ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆจนมาครบ7วันนะครับก็จะใช้ตะแกรงรองก่อนเนาะก็นี่ก็จะเป็นคุณภาพน้ำเขียวที่เราจะใช้ในวันนี้เนาะมันก็จะเขียวเนี่ยประมาณนี้เนาะในสูตรของเราที่ผมจะสอนในวันนี้นะ เห็นไหมมันก็เขียวนะครับ เขียวแบบเขียวเข้มเลยใช้เลี้ยงแบบ ตัวพารามิเซียมอาร์ทิเมียไรแดงไรนางฟ้าอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ นี่ ครับแล้วแต่ว่าใครจะเอาไป DIY ยังไงนะ ตรงนี้ผมก็จะใช้เลี้ยงพวกกุ้งด้วยพวกปลาด้วยเนาะ มันก็จะใช้ได้หลายครอบคลุมหน่อยนะครับถ้าใครอยาก จะใช้เลี้ยงนะ แต่ที่ผมมาสอนในวันนี้คือภายภาคหน้าเนี่ยผมจะมาสอนพวก พ่อกุ้งพ่อปลาบางชนิดที่มันต้องใช้น้ำเขียวนะก็เลยจะมาสอน สูตรที่ผมน้ำเขียวที่ผมใช้ก่อนนะว่ามีสูตรไหนบ้างนะเห็นไหมไม่มีตะกอนเลยนะครับ ก็เป็นน้ำเขียวที่สะอาดนะ เห็นไหมเราควบคุมคุณภาพเองได้เลยนะครับว่าจะให้มันสะอาดยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามีวิธีการเปลี่ยน น้ำไรแดงยังไงนะ นี่ก็จะเป็นถังที่ผมใช้เลี้ยงไรแดงเนาะก็ผมจะใช้แค่ถังเดียวนะในการเลี้ยงไรแดงนะก็จะวนแบบนี้ไปตลอดทั้งปีนะครับก็จะไม่มีวันหมดนะครับก็อุปกรณ์ที่เราใช้คือตะแกรงนะแนะนำมือใหม่หรือใครที่ยังไม่ชินเนี่ยก็แนะนำให้ใช้แยกน้ำเขียวกับไรแดงเนาะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราเอาใช้แบบรวมกันเนี่ยถ้ายังจับทางไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ไรแดงเนี่ยไปเกิดในถังน้ำเขียวที่เราเลี้ยงไว้เนาะมันก็จะไม่มีอะไร น้ำเขียว มาเลี้ยงไรแดงตรงนี้นะครับก็วิธีการ เอาตัวไรพวกนี้ออกนะคือให้เราใช้ตะแกรงพวกนี้แบบทีๆหน่อยนะครับก็มันจะได้กองลูกไรแดงแล้วก็ตัวไรแดงเนี่ยให้หมดนะครับแล้วก็จะได้ไม่เหลือทิ้งเนาะเนี่ยเราก็จะตักแบบนี้นะครับ แบบนี้ไปนะครับ นี่มันก็จะได้ไรแดงแบบนี้เนาะ นี่คือผมตักไปใช้แล้วก็มีนะครับเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เหลือไว้นะครับเราก็จะมาใส่น้ำเขียวใหม่แบบนี้นะมันก็จะมีกินแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเราก็ตักออกมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ด้านใต้เยอะมากเนาะในช่วงเนี้ยที่ผมเนี่ยมันอากาศเย็นเนาะไรแดงมันก็จะไม่ค่อยขึ้นมามันจะอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับ เนี่ยจากนั้นเราก็หากระบวยนะครับหรือขันน้ำอะไรก็ได้เรามาตักนะครับแล้วก็กรองนะครับ กรองลงไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีไรแดงหลงเหลืออยู่แล้วก็กรองแบบเนี้ยให้จนครบหมดถังหมดทั้งถังเลยนะครับ เราก็จะได้ตัวไรแดงที่มันลูกไรแดงที่มันเกิดใหม่มาเนี่ยเต็มไปหมดเลย พอเราตักจนเหลือประมาณนี้นะครับก็มันจะมีตัวไรอยู่เหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ส่วนไรตรงนี้เนี่ยให้เราทำการตักและกรองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวไรเนี่ยไม่ต้องเอาไปใส่ในถังน้ำเขียวที่เราเอามาใหม่แล้วนะครับคือเอาไปให้ปลาหรือลูกปลาเราเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกตะกอน ตัวที่ตายแล้วอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะปะปนอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะเอาเศษตะกอนพวกนี้เอาไปออกเอาไปทิ้งหรือเอาไปให้ปลาพวกนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าใครอยากจะทำแบบเก็บไข่ก็ให้เราทำการกรองไข่ นะมันจะมีหลายวิธีนะก็ไปหาตามอินเทอร์เน็ตได้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมกรองมาตาม ก้นถังก้นบ่อเมื่อกี้นะครับก็จะทำการล้างนะครับ เนี่ยให้ล้างน้ำเปล่านิดนึงนะครับหรือจะไม่ล้างก็ได้เนาะแต่ว่าผมจะค่อนข้างที่จะล้างน้ำเปล่าก่อนแล้วก็เอาไปให้ลูกปลานะครับเนี่ยผมก็จะเก็บไว้เดี๋ยวจะเอาไปให้ปลาพวกเรนโบว์ในบ่อนะครับในบ่อข้างนอกเนาะ ในถังตรงนี้ที่เลี้ยงไรแดงนะครับก็จะใช้ถัง40ลิตรเหมือนกันนะครับก็แนะนำให้ใช้ตัวออกซิเจนด้วยนะครับในการเลี้ยงไรแดงเนาะ ก็ถ้าเราอยากจะทำให้ไรแดงมันเยอะๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีออกซิเจนให้เขานะครับ เวลาเราไม่มีออกซิเจนเนี่ยสังเกตว่าไรแดงมันจะตายเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มันจะลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ ลอยเป็นแพเลยนะครับมันแยกอากาศกันนะครับแต่พอเราใส่ออกซิเจนปุ๊บเนี่ยมันจะดำลงไปอยู่ใต้น้ำนะมันจะไม่ลอยขึ้นมาเลยนะครับ ตัวส่วนตัวที่มันจะใกล้ตายเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาแทนนะครับเราก็จะตักตัวที่มันใกล้ตายเนี่ยเอาไปใช้ให้ลูกปลาแทนนะครับมันก็จะมีวนแบบเนี้ย แบบไม่ต้องเสียดายนะครับบางคนเลี้ยงไรแล้วพอไรเยอะๆเนี่ยแบบตักเอาไปใช้นิดเดียวแบบเสียดายครับไม่ต้องเสียดายนะครับให้เราตักแล้วก็ใช้ตัวกรองนะครับกรองเอาลูกไรออกนะครับไม่งั้นถ้าคุณไม่ตักไปใช้เนี่ยมันก็จะตายภายใน 2-3 วันอยู่ดีเนาะเราก็จะไม่ได้ใช้ไรแดงตรงนั้นนะครับไม่ต้องเสียดายนะถ้าเราเห็นไรแดงมันเยอะปุ๊บเราก็ตักไปเลยนะครับตักแล้วก็กรอง เอาแต่ตัวใหญ่ๆไปนะครับไม่ต้องเอาตัวเล็กไปเนาะ มันก็จะมีใช้ตลอดทั่วไปนะครับน้ำตรงนี้ผมก็จะเติมน้ำประมาณ6 ลิตรนะครับในการเติมลงไปในถัง40 ลิตรก่อนนะครับเพื่อเป็นการเจือจางน้ำเขียวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ให้มันได้น้ำใหม่ด้วยนะครับ จากนั้นก็จะใส่น้ำเขียวนะครับที่เราใช้เอาใส่แดงเมื่อกี้นะครับใส่ลงไปเลยนะครับเนี่ยมันก็จะใส่แบบเนี้ย ผมจะยกน้ำเขียวมาใส่ประมาณ2ถังนะครับก็น้ำในถังที่ใช้เลี้ยงไรแดงก็จะมีประมาณ 30-35 ลิตรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเติมครบจนครบตามกำหนดที่เราต้องการนะครับก็ใครใช้ถังกี่ลิตรก็ แล้วแต่เรานะว่าจะใช้ภาชนะบรรจุน้ำเนี่ยกี่ลิตรนะบางคนอาจจะใช้เล็กใช้ใหญ่หรือจะใช้เหมือนผมก็ได้ถ้าใช้เหมือนผมก็ทำตามเหมือนผมได้เลยนะครับ นี่ ก็ ให้เรา ใส่แบบนี้ไว้นะแล้วก็เปิดออกซิเจนนะถ้าใครไม่มีออกซิเจนเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า เราต้องพยายามตักไหลไปใช้บ่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันแย่งออกซิเจนกันนะครับส่วนใครที่มีอาหารเสริมพวก อาหาร เลี้ยงน้ำใสนะก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับดีกว่าที่เราไปใส่ผสมกับน้ำเขียวแน่นอนนะครับ ก็ให้เราใส่ตรงนี้ให้เขาจะมามีจุลธาตุกินไปด้วยก็ได้นะครับนี่นะครับนี่ก็จะเป็นบ่อปลาที่ผมจะใช้เลี้ยงทุกอย่างในข้างนอกนี้เดี๋ยวผมจะมา ค่อยๆแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะว่าเป็นปลาอะไรแล้วหลังจากที่เราเอาไปให้ไรแดงแล้วนะครับก็มันก็จะเหลือน้ำเขียวอยู่ประมาณ12 ลิตรเนาะก็ให้เราทำการใส่สูตรปุ๋ยเหมือนเดิมที่ผมบอกไปในตอนแรกเนาะก็เอาลงมาใส่ถังนี้ส่วนพรุ่งนี้เราก็มาใช้ถังนี้ต่อไปนะมันก็จะเป็นสเต็ปแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีวันจบวันสิ้นเนาะก็เราจะมีใช้น้ำเขียวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำน้ำเขียวแบบฉบับไม้น้ำบ้านปลานั่นเองนะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับสูตร ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายก็มีแค่ 2-3 ตัวนะครับก็ถ้าใครชมคลิปนี้แล้วว่าถ้ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมต้นไม้น่าเลี้ยงกันต่อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ